คุณผู้ชมค่ะมีอีกท่านหนึ่งนะคะ อยากให้คุณผู้ชมได้ฟังจริงๆค่ะ หมอประเวศนะคุณก้อง
อืม ครับ
คือ
นานๆท่านจะออกมาที
นานนานๆท่านจะออกมาทีแล้วการที่ออกมาของท่านในครั้งนี้
อืม ครับ
ถือว่าสำคัญมากๆ ฝ่ายใดอะไรยังไงไม่รู้แต่สิ่งที่ท่านพูดมีประโยชน์จริงๆ ท่านชี้นะคะ เรื่องใหญ่ที่ขอส่งตรงไปถึงคนนี้ค่ะ
คุณทักษิณครับ
ท่านส่งตรงเลยคุณผู้ชมอืม
ครับห้าเรื่องฮะวันนี้ครับศาสตราจารย์นายแพทย์นะครับประเวศวสีครับราษฎรอาวุโสนะฮะออกบทความเรื่องใหญ่เลยนะฮะห้าเรื่องที่คุณทักษิณน่าจะทำให้ได้นะฮะแล้วก็บอกว่าประเทศไทยตอนนี้อยู่ในหลุมดำแห่งวิกฤตการณ์ครับมาไล่เรียงกันเลยฮะโดยในเนื้อหาของบทความเนี่ยบอกว่านายแพทย์ประเวศนะครับบอกว่าผมเคยเขียนเรื่องวิกฤตการณ์คลื่นลูกที่สี่แห่งกรุงรัตนโกสินทร์นะฮะสามลูกแรกเนี่ยไทยสามารถผ่านพ้นมาได้แต่ลูกที่สี่นี่ยากสุดๆเลยเพราะเป็นวิกฤตความซ้ำซ้อนนะฮะสังคมปัจจุบันต่างจากสังคมโบราณโดยสิ้นเชิงครับมีเรื่องต่างๆเชื่อมโยงกันอย่างซับซ้อนกว้างขวางไปทั่วโลกเป็นระบบซับซ้อนที่เรียกว่า
ค่ะ ค่ะ
complexity system นะครับที่มีลักษณะแปลกใหม่เข้าใจได้ยากในประเทศไทยเนี่ยคุณทักษิณชินวัตรเกือบจะเป็นคนเดียวคนแล้วก็คนที่เข้าใจความซับซ้อนและความเป็นผู้นำสูงครับวิกฤตการณ์ที่ประเทศไทยมีอยู่อย่างเรื้อรังทำลายโอกาสที่ประเทศไทยเนี่ยเคลื่อนไปสู่อนาคตแต่ติดอยู่ในอดีตทำให้เคลื่อนสู่อนาคตไม่ได้ปัญหาใหญ่ๆยากๆต้องการคนที่คิดใหญ่และมีความเป็นผู้นำสูงการคิดและทำแบบหน่อมแนมการบริหารแบบจิปาถะไม่สามารถนำประเทศไทยออกจากหลุมดำแห่งวิกฤตการณ์ได้ครับในขณะนี้จะชอบหรือไม่ชอบจะถูกจะผิดนะฮะคุณทักษิณถือว่าเป็นผู้มีอำนาจนำสูงสุดในทางการเมืองนะฮะซึ่งอาจารย์มองอย่างนั้นนะ
ค่ะ
ซึ่งจึงน่าจะนำไปเรียกว่าน่าจะนำไปถึงทำเรื่องใหญ่ๆห้าเรื่องดังต่อไปนี้ครับ
อ่ะเข้าเรื่องนะคุณผู้ชมดูห้าเรื่องนะเห็นด้วยไม่เห็นด้วยยังไงบอกเลยนะคะข้อแรกค่ะ
ครับ อ่า อาจารย์ประเพชรอาจารย์ประเวศย้ำนะครับข้อที่หนึ่งนะครับขจัดความยากจนลดความเหลื่อมล้ำให้ได้ความเหลื่อมล้ำแบบสุดๆในห่วงโซ่ห่วงแรกเนี่ยนำไปสู่ปัญหาอื่นๆทั้งปวงครับกุญแจเรื่องนี้อยู่ที่คำว่าบูรณาการก็คือบูรณาการระหว่างเศรษฐกิจมหภาคกับเศรษฐกิจชุมชนให้เกื้อกูลกันนะครับพัฒนาพื้นที่อย่างบูรณาการแปดมิติโดยเอาการสร้างสัมมาชีพเต็มพื้นที่เป็นจุดคานงัดแปดมิติก็คือเศรษฐกิจจิตใจสังคมสิ่งแวดล้อมวัฒนธรรมสุขภาพการศึกษาประชาธิปไตยครับทั้งแปดเนี่ยต้องบูรณาการอยู่ด้วยกันนะฮะและกันนะครับไม่ต้องรอการพึ่งพิงตลาดภายนอกเพียงอย่างเดียวครับประเด็นที่สองนะครับที่อาจารย์ยกขึ้นมาคือแก้ปัญหาน้ำท่วมให้ได้อย่างเด็ดขาดประเทศไทยเนี่ยประสบภัยน้ำท่วมมากขึ้นทุกปีก่อความลำบากยากแค้นให้ประชาชนและกระทบเศรษฐกิจขนาดหนักมีการเสนอให้มีการขุดสระประจำครอบครัวการมีสระน้ำประจำครอบครัวจะแก้ปัญหาความยากจน
ค่ะ ค่ะ อืม
ทำธนาคารน้ำบาดาลขนาดใหญ่ทำคลองระบายน้ำขนาดใหญ่แบบเขาเรียกว่าต้าหวินเหอของจีนครับ
ค่ะ
ผันน้ำไปสู่แม่น้ำสายอื่นได้อย่างรวดเร็วครับ
อืม ค่ะ อันนี้เก็บน้ำได้ด้วย แล้วก็ป้องกันน้ำท่วมได้ด้วยนะคะ
ครับ
และระบบนี้ของจีนเนี่ย เผลอๆเข้าไปทำอันนี้ได้ด้วยนะ พลังงาน
อ่า
เรื่องของไฟฟ้าจากพลังน้ำนะคะ
ครับ
ส่วนข้อสามนะคะ ที่อาจารย์หมอประเวศชี้ไว้นะคะ สร้างความสงบสุขให้จังหวัดชายแดนภาคใต้เถอะค่ะ เรียกว่าไฟใต้ ความรุนแรงในจังหวัดชายแดนภาคใต้ ดำรงอยู่เกือบสามทศวรรษแล้ว หมดงบไปหลายแสนบาท มันต้องสงบภายในรัฐบาลนี้ค่ะ เพราะเขาต้องการคนที่เข้าใจสาเหตุที่แท้จริง ขอแนะนะคะ อาจารย์แนะเลยค่ะกรอบใหญ่ที่สุดของเรื่องนี้อยู่ที่ประเทศไทย จะต้องเป็นพันธมิตรกับโลกมุสลิม หนึ่งพันห้าร้อย ล้านคนในการสร้างสันติภาพโลกค่ะ ข้อสี่ที่อาจารย์เสนอนะคะ สร้างความลงตัวทางการเมืองให้ได้ เพราะประเทศไทยเนี่ยไม่ลงตัวทางการเมืองมากว่า หนึ่งร้อย ปีแล้ว รัฐธรรมนูญก็มีมากว่า ยี่สิบ ฉบับแล้วค่ะ แต่มันก็ทำให้การเมืองไทยเนี่ยไม่เคยลงตัวเลย ทำให้ประเทศเสียโอกาสคล้ายกับกรุงศรีอยุธยาคุณ
ครับ
เกิดอะไรขึ้นกับกรุงศรี
ก็ต้องกรุงศรีแตกไงฮะ
มันล่มเออทั้งนี้นะคะ
มันล่มฮะ
อาจารย์บอกว่าต้องทำให้ลงตัวให้ได้ภายใน สาม ปีนี้นะคะ ซึ่งสาเหตุของความขัดแย้งทางการเมืองเกิดขึ้น เพราะทัศนะและวิธีคิดที่ผิดค่ะ คือการเห็นเป็นส่วนๆทำแบบแยกส่วน เหมือนกับคนตาบอดไปคำช้าง คือคนตาบอดมองไม่เห็นช้างทั้งตัว ใช้มือคำคำลูบๆก็เห็นว่าโอ้สงสัยเป็นอย่างนี้ ก็เลยผ่านทะเลาะกันใหญ่ค่ะ นอกจากนี้นะคะ ต้องมีการบูรณาการองค์รวม ผู้นำประเทศเนี่ยคนที่เป็นผู้นำเขาจะต้องนำการคิดนำทิศทางนำอะไรในสิ่งที่ถูกต้องค่ะ ข้อห้าข้อสุดท้ายนะคะ อันนี้ไม่รู้ว่าจะโดนใจคุณทักษิณหรือเปล่า แต่อยากให้ทำอาจารย์บอกแบบนั้น สร้างจิตสำนึกใหม่และสันติภาพ เมื่อคุณทักษิณนะคะลี้ภัยการเมืองอยู่ที่ดูไบ วันหนึ่งขออนุญาตเอ่ยชื่อนะคะ ดรจตุพานกุลดิลก ซึ่งทำงานร่วมกับผม เรื่องของจิตวิวัฒน์บอกว่าจะไปเยี่ยมคุณอาทักษิณที่ดูไบ อาจารย์มีอะไรจะฝากถึงไหมคะผมก็เลยฝากจดหมายถึงคุณทักษิณมีใจความว่าคุณทักษิณคุณน่าจะหาเกาะสักเกาะหนึ่งนะ แล้วก็ไปตั้งชื่อเกาะว่าเกาะแห่งจิตสำนึกใหม่และสันติภาพ ระดมคนมาศึกษาค้นคว้าเลย แล้วก็คุยกันเรื่องจิตสำนึกใหม่และสันติภาพ ซึ่งจะมีประโยชน์ต่อคนทั้งโลกแล้วก็ประเทศไทยมากๆเลย และคุณทักษิณเนี่ยควรจะตั้งสถาบันจิตสำนึกใหม่และสันติภาพ ระดมคนเก่งๆมาค้นคว้าให้หมดทั้งโลก จิตสำนึกใหม่คืออะไรเกิดขึ้นได้อย่างไร แล้วจัดการเผยแพร่อบรม จนถึงการประชุมสันติภาพโลก คุณทักษิณถ้าคุณทำอย่างนี้ได้นะ หมอประเวศบอกว่าคุณจะก้าวข้ามความขัดแย้งได้ แล้วก็ยังให้เกิดประโยชน์กับโลกแล้วก็ประเทศไทยด้วย นี่เป็นห้าเรื่องที่ผมขอท้าทายการนำประเทศของคุณทักษิณ